สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับอั้มนะคะที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีกันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะเรามีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ นะ คันนี้เป็นโฉมใหม่นะปี สองพันยี่สิบสอง ตัวรถนะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า Active เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ดีเซลนะตัว Minor Change แบบนี้สำหรับราคาขายนะจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์นะ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ เป็นสี เทาบรอนซ์เงินแบบนี้ ตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ มี Daytime Running ที่เป็นเส้น แอล อี ดี โลโก้ของ Isuzu นะ ภายในโคมแบบนี้ โคมเดิมแน่นอนนะ ด้านหน้าตัวกระจังหน้านะ จะเป็นวัสดุดำเงา สภาพสวยๆ เดิมๆแบบนี้นะคะ รถสวยไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีลักยิ้มบุ๋มนะ การันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์นะ ในส่วนของช่องไฟต่างๆเนี่ยเดิมๆทั้งหมด ล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานมาแบบนี้นะ มาพร้อมกับยางบริดจสโตนปี สองพันยี่สิบสาม ภายในซุ้มล้อนะ สภาพสวยนะ เดิมๆแบบนี้ไม่มีแก้ไขดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ รอยสีมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ รถวิ่งใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะ จะอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถสภาพสวยๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วน ไม่มีรอยลักยิ้มบุ๋มให้เห็นเลยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ในส่วนของด้านบนหลังคานะ หลังคาไม่มีบุบไม่มียุบนะ สีไม่ถลอกลอกล่อนนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะ สำหรับคันนี้ เป็นโทนสีดำนะ ตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ย สภาพสวย วัสดุที่เป็นผ้าบุนิ่มแบบนี้นะ ไม่มีแตก ไม่มีขาด ไม่มีรอยเลอะเปรอะเปื้อนนะคะ ในส่วนของ รอยสีมาร์กจากโรงงานตามหัวน็อตต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำ จะไม่มีการไขน็อตเด็ดขาดนะคะ ในส่วนของหัวน็อตตามซอกประตูเนี่ยดูได้ทุกจุดเลย ลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามานะ ขอดูรถผ่านวิดีโอคอลได้ด้วยนะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ไม่ต้องเดินทางนะ จัดไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดได้เลยนะ มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านด้วย ตัวเบาะนะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะ เดินตัดด้วยด้ายสีขาว เป็นเบาะปรับมือแบบนี้ พวงมาลัยเป็นยูรีเทนแบบสามก้าน เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ชมนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ดูเลขไมล์กันหน่อยนะ เครื่องยนต์นี่แน่นมากๆนะ สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง เครื่องยนต์เนี่ยเงียบนะ เครื่องยนต์แน่น ในส่วนของหน้าจอเนี่ยปกติจะเป็นวิทยุธรรมดานะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็น Android ขนาด เก้า นิ้วมาให้ แอร์เป็นระบบแมนนวลนะ เกียร์ออโต้ มี ระบบการลื่นไถลนะ ป้องกันทางลงลาดชันต่างๆ ในส่วนของเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ มีระบบออโต้เบรกโฮด้วย สภาพสวยมากนะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยยับรอยย่นนะ ตัวผ้าเนี่ยอยู่ในสภาพดีเบาะไม่ยุบไม่ล้มนะ ปีกเบาะไม่ล้ม รถค่อนข้างใหม่นะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง วิ่งใช้งานมาแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ดูที่ด้านหลังกันนิดนึงนะ ตัวกระจกทุกบานนะ ก็จะมีโลโก้ แบบนี้นะ แล้วก็พร้อมทั้งปีผลิตด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง จะมีเลขสองอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้นะ เป็นปีผลิต มีช่องวางของ มีช่อง power outlet ให้นะ สำหรับรุ่นนี้จะไม่ได้มีจอกลางที่ด้านบนนะ แต่ว่าช่องแอร์เนี่ยมีทุกที่นั่งเหมือนกันนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้า เบาะแถวที่สองเนี่ยจะเป็นเบาะ ไอโซฟิกนะ สามารถล็อกคาร์ซีทได้ ตัวเบาะปรับพับแยกนะ หกสิบสี่สิบ ในส่วนของเบาะแถวที่สามเนี่ยจะเป็นปรับพับแยก ห้าสิบห้าสิบ ตามพื้นสักการะต่างๆนะ จะไม่มีคราบเลอะเปื้อนเลยนะคะ รถไม่เคยจมน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพ ของหัวน็อตต่างๆเนี่ยน่าจะไม่มีคราบสนิม ในส่วนของด้านท้ายนะ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะ โฉมนี้สวยมากๆนะ ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ในส่วนของตัวรถ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะ กรอนเป็นกรอนไฟฟ้านะคะ หัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยถูกถอดถูกไขนะ ตะเข็บรอยพับรอยเม็ดอาร์คนะ สวยๆแบบนี้ รถเดิมโครงสร้างเดิมนะ ไม่เคย โดนชนมา หัวน็อตรอยสีมาร์กโรงงานยังอยู่ทุกจุดเลยนะ สภาพดีมาก ในส่วนของ ช่องเก็บของนะ ตอนนี้ Isuzu Mu-X นะ ทำแบบฝังลงไปที่ด้านล่างแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องยกเป็นกล่องขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ แล้วก็ power outlet ด้านหลังให้ ฝากระโปรงท้ายนี่ค่อนข้างเบานะ เปิดง่ายไม่หนักเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมนะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้านะแล้วก็ เครื่องยนต์กัน ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะหัวน็อต เม็ดอาร์ค อยู่ครบถ้วนนะ เส้นรีซีทนะยังคงเรียงตัวกันสวย ซีลเหรียญบาทที่มาจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบทุกตำแหน่ง แก้มข้างคันหน้านะไม่มีไหลคานมานะคะ รอยสีมาร์กยังอยู่ชัดเจนนะตามจุดต่างๆของ เอ่อโรงงานเนี่ย สามารถดูได้เลยนะ หัวน็อตต่างๆเนี่ยมีรอยสีมาร์กแผ่นเพจ หมุดเดิมๆแบบนี้นะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะ เห็นรอยสีมาร์กชัดเจนนะ เลขไมล์วิ่งมาแค่ สองหมื่น กว่ากิโล เพราะฉะนั้นเนี่ย รอยสีมาร์กจะไม่ซีดจาง ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะ รอยสีมาร์กเดิมๆแบบนี้ตรงทุกจุดนะคะ เครื่องไม่เคย heat นะ รถไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ สำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้ในครอบครัวนะ เป็น Isuzu Mu-X รุ่น หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับนะ โทรมาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะ เดี๋ยวอ้ำใส่ contact ไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปด้วยนะ สนใจอยากจะเข้ามาดูรถสามารถขอ location กันได้นะ อยู่ที่ต้นยูสคาซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เราเปิดทำการกันทุกวันนะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะ เตรียมเอกสารนั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหานะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลนะคะ ขอดูรถผ่านวิดีโอคอลได้นะ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับในส่วนของตัวรถแบบนี้นะ เป็นรถคัดโครงสร้างเกรด A นะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าเครดิตดีนะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะ สามารถขอเรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะสอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะ ก็โทรมาได้นะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า แล้วก็ฝากนะ กดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จะหารถสวยๆนะคะ รถคัดโครงสร้างเกรด A มาให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ